อจะเพิ่มให้เป็นสี่สิบแปดชั่วโมง
เงินมีต้าสงบสี่แสนหมด
แสดงความรับผิดชอบ แล้วก็เล่นเกมผีด้วย
ตะขาบต่อยตาหรือเปล่าครับ
ได้ไหมครับเฮีย ใช่อย่างนั้นเฮีย ผมก็เลยบอกว่าผมจะทำสี่สิบแปดชั่วโมงเพิ่มให้ครับเฮีย
พี่ดูไมเม็ด
ผมตื่นมาตาบวมตาแดงมีขีดข่วนลืมตาแทบไม่ขึ้น ฝืนอาบน้ำมาหน้า stream มาหาคนดู มาอธิบายให้คนดูฟังเออผมผิดมากเองอะมาดึกไหมเอาต้องถามคนดูตรงๆไงหลุยเบาๆหน่อยได้ไหมหลุยดังมาทุกวันแล้วอ่ะอ้าวดีกว่า ดึกก็ยังดีกว่า อ่าตีหนึ่งตีสองผมตื่นห้าทุ่มผมอาบน้ำสามสิบกว่านาทีกินข้าวเอ้ยยังไม่ได้กินอาบน้ำว่าจะกินข้าวไม่งั้นดึกกว่านี้อีกผมถามเพื่อนมาทีสามก่อน
User was moved to your channel.
ฮัลโหล เฮีย
ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
กด stream แล้วเพิ่งกด stream ไปห้าทีคนดูบอกว่ามาดึกไป
โอเคเพื่อน ดึกหรอก
ดึกไหมมึงดู
ดึกมาก
มึงดูตากูดิกูตื่นมาตากูเป็นอย่างเงี้ยกูฝันถึงอะไรอ่ะงั้นดูดิ
แป๊บนึงกำลังเข้า
สี่วันสี่แสนหวาน
งงกับอันนี้อยู่แป๊บนึง
ดูเนี่ย
เจี๊ยบหายจ้อย
เนี่ย
เข้าไม่ได้วะ
คนดูไม่สงสารผมเลยเนี่ยครับโอ้แล้วดูข้างล่างตาเดี๋ยวช้ำไม่หมดเลยโอ้
มันมีเลือดวะ
กูฝันอะไรไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้ตื่นมามันเจ็บปวดเหลือเกินดูไม่สงสารเลยหรอครับ
เมื่อคืนพี่ไปด่ายายในรูปเกมเมื่อคืนผมว่าเขาตามมาเอาคืนแล้ว
เมื่อคืนพี่ไปด่ารูปโอ้โหเดี๋ยวให้มาห้าพันกว่าคนก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังทุกคนอาจจะชอบผมจะแสดงความรับผิดชอบ
นัดคนดูสองทุ่มมาเที่ยงคืนมึงสงสารคนดูที่ต้องการบ้างไหม
เอาแต่ผมก็มาตามจริงวันนี้ผมต้องหยุดด้วยเฮียตามจริงผมต้องหยุดนะถามคนดูดูก็ได้ตามจริงผมต้องหยุด
เอายาวีสามแก้ปากตอแหลหน่อยไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัวลืมตีนได้เงินแล้วคิดหนี
โอ้โหไม่มีไม่มีครับใครจะเป็นวัวลืมตีนได้ล่ะไม่มีหรอกขอให้ทุกคนแบบเชื่อมั่นในตัวผมได้ไหมเฮียผมปวดตาจริงๆตาผมจะบอด
สี่วันสี่เสนปุ๊บบิดปั๊บ
โอ้
เพื่อนวันนี้มึงเล่นเกมผีเหรอที่นั่นที่สัญญาคนดูไว้อะ
ใช่แต่กูตื่นไม่ทัน
แต่มันก็เล่นได้นะ
เออก็เล่นได้แต่กูจะมีข้อเสนอให้คนดู มีข้อเสนอให้คนดูแสดงความรับผิดชอบ
ต้องอยู่ไตรมึงบอกพรุ่งนี้สองทุ่มเล่นเกมผีจนจบได้ยอดโดเนทเยอะแล้วลืมพวกกูละดิ
ไม่ไม่ลืมไม่ลืมก็มาถ้าลืมอ่ะผมไม่มาผมไม่มาหรอกถูกไหมถ้าคิดว่าผมไม่เล่นผมไม่มาหรอก ถูกไหม ผมก็มีผมอยากจะบอกคนดูอยู่เหมือนกันเฮียผมขอโทษ
คนดูครับเมื่อวานจำได้ไหมว่าจะเล่นเกมผีให้จบบิดต้องเอายา วี สาม ไปกิน
ใช่
โดนเล็บผีนางลำข่วนตาหรือเปล่าตะ
น่าจะใช่ครับน่าจะใช่ครับ จะเสนอหรือจะเหลี่ยมจะเสนอจะเสนอครับไม่ได้จะเหลี่ยมเลยเฮีย
ตอนแรกนึกว่าจะบิดไปเที่ยวแล้วกินบงกินเบียร์แดกเหล้าแดกยา
โอ้ไม่เอาหรอก ไม่ไปหรอกครับทุกวันนี้มีได้ก็เพราะ สามสิบบาทหรือว่าเฮียเฮีย
มาสายยังจะมีข้อเสนอต่อรองอีกแน่
ไม่ผมก็จะมีบอกคนดูนี่ไงไม่มีข้อเสนออะไรเลยเอ้ยผมมีแค่ข้อเสนอ ก็ถูกใจให้หนึ่งพันได้ไหมเฮียเนี่ยสี่พันห้าสิบหกคนเราขาดอีกเก้าร้อยห้าสิบ ถ้าห้าพันปุ๊บผมจะเสนอไม่รู้ว่าเฮียจะโอเคไหม อ่ะคนดูคนดูคนดูก่อนก่อน
คิดถึงพี่มาลีจังเลยค่ะทำไมมาช้าจังหนูคิดถึง
โอ้โหหนูไม่ต้องคิดถึงพี่หลับและพี่ปวดตาด้วยเนี่ย ผมอยากอ้อนวอนสี่พันคนเห็นใจผมด้วยครับ
ไม่เป็นไรนะคะดีกว่าไม่มา
ครับ เห็นไหมโอ้ยขอบคุณครับคุณผู้หญิงขอบคุณครับ แว่นกรองแสงผมใส่แล้วมันไม่ค่อยคืออะ
ได้ไปสี่แสนก็ชิลละนิพวกกูก็รอไปเหอะสองทุ่มเกินไปไหมต้า
โอ้โห ขอโทษเฮียผมขอโทษไม่เกินไปหรอก
สี่เสนลงสล็อตหมดไปยังขอความจริง
ยังไม่หมดยังไม่หมดครับเฮียยังไม่หมดครับยังไม่ได้แลกเลย ก็ว่าจะแลกอยู่ให้มันครบล้านค่อยไปแลก
มันได้ตังเยอะแล้วมันเล่นตัวได้มันจะมาตอนไหนก็มา
โอ้ อีกแล้ว น่ะ เราเป็นอะไรอ่ะชอบโดเนทให้พี่โดนด่าเว้ย เหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนมีกับพี่อ่ะต่อยกับพี่ไหม
ไปตามที่คิงมาเล่นด้วยเลยเอาให้จบไม่จบพวกกูพร้อมร่ายรำ
โอ้ โอ้ยเฮีย เอาวันนี้ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ถูกไหมคนดูก็ยังอยู่กับผม เอาอย่างนี้ ผมมีอันนี้ให้ ผมอยากมีข้อเสนอให้คนดูอะพูดเลยละกันก็ถูกใจให้หน่อยนะครับ คือเพื่อนเพื่อนเป็นพยานหน่อยเพื่อน
ครับ
คนดูจะห้าพันแล้วอะเป็นพยานนะ คือวันนี้ตามมาช้า ใช่ไหมตาสัญญากับคนดูว่าตาจะเล่นเกมผีให้จบ
น่านล่าสุดจะท้าคนดูต่อยไว้ดูมันได้เงินไปเยอะละลืมโดเนทสามสิบละ
ไม่ได้ลืม ก็ผมจะถามเฮียเฮียเฮียนี่ไงก็คือ อืมไม่วันจันทร์ก็
คนดูจะให้อภัยยกโทษให้พี่คือเปิดโดเนทสิบบาท
จันทร์วันจันทร์กับอังคาร จันทร์อังคารอ่ะ
สถานเดียวไม่งั้นไม่หาย
กูจะแลกกับคนดู ขอขอคนดูว่าจันทร์กับอังคารอ่ะ เออจะเพิ่มให้เป็นสี่สิบแปดชั่วโมง
เงินมีต้าสงบสี่แสนหมดต้าสตรีมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยด้วยช่วยด้วย
แสดงความรับผิดชอบ จันทร์กับอังคาร สี่สิบแปดชั่วโมง แล้วก็เล่นเกมผีด้วย
ตะขาบต่อยตาหรือเปล่าครับ
ได้ไหมครับเฮีย คือสองวันก็คือเพิ่มให้สี่สิบแปดชั่วโมง นับวันจันทร์กับอังคาร เริ่ม เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์หรือวันจันทร์นี่แหละ จันทร์กับอังคารเนี่ย
แล้ววันนี้มึงจะ stream ถึงกี่โมงอ่ะ
ได้ไหมครับ วันนี้ก็ยันสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็แหละ ก็ทดตั้งแต่สองทุ่มอ่ะสะตามจริงมันต้อง stream ถึงหกโมงเช้าก็เจ็ดโมงแปดโมงเกือบเก้าโมงเก้าโมงเกือบเก้าโมงเพื่อน ก็
แล้วมึงจะเล่นเกมผียาวเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ได้เล่นเกมผียาวก็กูก็เลยบอกว่างั้นไอ้วันที่กูนอนหน้าคอมมาสองวันนะขอเลื่อนไปเกมผีไปวันไปวันจันทร์กับอังคารได้ไหมก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยขอพักผ่อนเนี่ยเที่ยงคืนก็วันเสาร์แล้วเสาร์กับอาทิตย์ก็ขอพักผ่อนกูเหนื่อยมันเหมือนมีฟีโรโมนอะ
ไอ้เหี้ยอะไรฟีโรโมน
ได้ไหมเอาผมไม่บิดผมกลัวโดนไล่ล้ำอยู่แล้วผมก็ก็มาตามจริงอะผมอะผมอาจจะนอนก็ได้เออไหนๆโดนล้ำแล้วผมนอนก็ได้แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมคิดว่าผมมาหาคนดูดีกว่ามาถ่ายบาปดีกว่าครับคือวันจันทร์กับอังคารอะผมจะทำสี่สิบแปดชั่วโมงไม่เป็นไรถือว่าถ่ายบาปโหสองวันได้ไหมครับ
คนดูฟังผมนะอย่าไปเชื่อพอถึงวันก็บิดไม่เล่นวันนี้พวกกูพร้อมร่ายรำ
เอ้า เออผมขอคนดูแสดงความรับผิดชอบเนี่ย
เอางั้นก็ได้แต่ถ้าตายไม่ไปงานศพนะคะ
มันเที่ยงคืนแล้ว ผมมันเที่ยงคืนแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันเที่ยงคืนแล้วมันดึกแล้วอ่ะบางคนที่แบบว่ารอผมสองทุ่มเขาถอดใจรอ
พี่ตะมาสายจังค่ะคิดถึง
เขาถอดใจรอเขาก็ไปแล้วเขาก็ไม่อยู่แล้ว เออเพราะอีกอย่างอะที่วันเนี้ย
ไม่ไหวอย่าฝืนตัวนะครับพี่เป็นห่วงกลัวร่างกายพี่ไม่ไหวจริงๆอยากดูทุกวันแหละ
ครับ ก็คือวันที่เก้าวันที่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไงคุณดูคิดคิดว่ายังไงครับหรือว่าให้ผมเล่นก็ได้ผมเล่นได้เล่นให้มันจบได้จะเล่นให้วันนี้ให้มันจบก็ได้แต่เล่นแบบลวกๆอ่ะ ผมกลัวคนดูจะไม่สนุก จริงๆเหมือนเราแบบ
ตะครับพร้อมให้อภัยตะเสมอไม่ขอไรมากสตรีมสองร้อยชั่วโมงได้ไหมหน้าตะเปลี่ยนไปหน้าเงิน
มันดึกแล้ว ครับ โอ้
อ้างนู่นอ้างนี่สุดท้ายกูคงต้องรออีกสองปีสินะ
ไออีกแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นเฮียผมก็เลยบอกว่าผมจะทำสี่สิบแปดชั่วโมงเพิ่มให้ครับเฮีย
พี่ดู My Mate Nate ไหมครับ
ได้ไหมครับ ผมปวดตาด้วยอีกอย่างคนดูไม่สงสารผมเลยเนี่ย ดูไม่สงสารผมเลยนะครับ ดูครับ
พี่ตะล้อหลอกแบบนี้หนูเสียใจค่ะใครจะรับผิดชอบ
ไม่ไม่รู้ว่าใครรับผิดชอบแต่พี่เนี่ยจะแสดงความรับผิดชอบได้ไหมครับได้หรือไม่ได้เนี่ยถ้านั้นกดถูกใจหน่อยให้
ตอนพี่ไม่มาตอนสองทุ่มผมลับมีดรอแล้ว
ให้ถึงสามพันแต่ถ้าไม่ได้ก็บวกหนึ่ง ผมจะได้เล่นเลยให้มันจบจบไป ขอสามพันได้ไหมเฮีย ตอนพี่ไม่มาสองทุ่มผมหลับมีมีดรอแล้ว
รอแค่สี่ชั่วโมงเองครับไม่เป็นไรจะเอาแบบไหนก็เอาอืมอืม
โอ้โหก็ขอโทษกิติทัศน์น้อง ขอโทษ พี่รู้ว่าเองพี่รู้ว่าเองรักพี่
พี่ดูตาพี่ก่อนบวมขนาดนี้ระวังตาบอดแนะนำใส่แว่นดีกว่าครับบรรเทาตาด้วย
ไม่เป็นไรครับทุกคนอยากให้ผมตาบอดอยู่แล้ว ชีวิตนี้ผมขายให้ร่างกายให้คนดูหมดแล้ว <sighs> ได้ไม่ได้เนี่ย ก็ถูกใจให้หน่อยได้ไหมครับเมียให้ครบสามพันก่อนได้ไหม ขอร้องเลยอะขอทุกคนไหว้เลยจริงๆครับ ขอจิ้มเขามากดถูกใจให้ผมหน่อยได้ไหมทั้งเฮียโดทั้ง ทั้งทุกคนเลย ขอเลยจริงๆ เพื่อน
ว่าไงเพื่อน
ไหนเปิดเซิร์ฟอ่ะรอเข้าแล้วเนี่ยเที่ยงคืน
คนโกหก
บ้าเปล่า
ฮะ
เที่ยงคืนมีเกมไหนเปิดเที่ยงคืน
เอ้า คนดูครับอ้าว วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรครับ
ก็เนี่ยเนี่ยมึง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 ถึงถึงเรื่องไงมันมีเกมไหนถึงถึงเปิดเที่ยงคืนบ้างมึงไหนบอกกูสิ ถ้าเกมไหมยกตัวอย่างมาให้กูหน่อย
ร่างกายขายให้คนดูอย่าดราม่าปัญญาอ่อน อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะพี่ตา
ครับขอบคุณครับ
แต่เอาจริงๆอ่ะ คนดูยังไงอ่ะเพื่อนผมกับมันก็ stream อยู่แล้วนะวันวันจันทร์อังคารอ่ะ วันเล่นเกมผีน่าจะสนุกกว่านะ ใช่ไหมเพื่อน
หืม
เล่นเกมผีน่าจะสนุกกว่าไหม
เล่นได้เล่นได้ก็เล่นให้มันจบก็ได้แต่ว่าแลกกันนะกับจันทร์อังคารผมก็อาจจะพัก ความจริงวันจันทร์อังคารมันเป็นวันพักแต่กูก็อยากเล่น
อ๋อ
อืม
เกมผีเวลานี้หาดูยากมากเลยนะ
ได้หยุด
ยากมากๆเลยนะเพื่อน
อืม กูแสดงความรับผิดชอบต่อหน้าคนดูด้วย
อ๋อ
เพราะกูมามามาสาย มาช้ากันเลยยอมแลกไปสองวันเพิ่มอีกสองวันอีกสี่สิบแปดชั่วโมง เมื่อวานเนี่ยผมไปนั่งดูมา นั่งดูช่องช่องหนึ่งอ่ะเล่นเกมผีอ่ะ จะเล่าให้ฟัง เหมือนแบบว่า กูดูไปแล้วนะว่าเขาเก็บไอ้ตรงนี้ไปแล้วเหมือนเขาตัดอ่ะไอ้คนตัดอ่ะเพื่อนมาตัดซ้ำเว้ยว่าไปเก็บใหม่อีกรอบนึงเหมือนมันมันเล่นหลายทีอ่ะผมบอกเลยว่ามันไม่มีใครเล่นทีเดียวผ่านหรอก ไปเก็บตรงนี้ไปเก็บยาเก็บยาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปฆ่าผีใหม่ และเหมือนแบบไปเก็บตะปูตรงเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาตัดเขาหลอนน่ะ คนที่เดิมอ่ะ อืม พักผ่อนแค่อยู่กับคนดูผมก็หายพักผ่อนแล้ว ผมมาช้าผมครับ
ถ้าพี่เล่นเกมผีวันนี้จันทร์อังคารผมให้พัก
ไม่ก็ถามคนดูดีได้ไหมล่ะ
อย่าเป็นห่วงตะเลยอย่าลืมพลวันเสาร์แลกเงินสี่แสนแดกเหล้าลุ้นบอลทีมชาติปั่นสล็อตเต็มบอบอดอ
สี่สิบแปดชั่วโมง พระเอก โหเนี่ยพระเอกอีก
ทั้งพี่ตะและพี่คิงอยากให้ใส่แว่นบ้างจริงๆตอนนี้ไม่เป็นไรนะ
อ่า รอไมค์ครับเปิดด้วยเนี่ย
ทุกคนอย่าไปกดดันพี่มาลีเขามากเลยครับ
จริงครับ จริงครับ
ปล่อยให้หมูเข้าคอกเถอะ
ไอ้เหี้ยนี่กวนส้นตีนนะแบบเหมือนโดมากวนส้นตีนแล้วเล่นเล่นเล่นกลับลำอ่ะ ผมเล่นให้ได้ผมเล่นรีบให้จบอ่ะจบแล้วก็ผมก็พักเลย แค่นั้นเองไม่ได้ worry เดี๋ยวผมกลัวคนดูไม่สนุกถ้าอยากเล่นเล่นจบปุ๊บ วันจันทร์เล่นรีบเล่นให้จบเล่นจบเสร็จปุ๊บก็ต่อไมค์ครับต่ออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนคิดว่าไง
เอาเถอะครับมาก็ช้าเงินคนดูก็ได้ไปแล้วไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น
แป๊บนึงเพื่อนกูงงกับไอ้ไมค์ครับอยู่
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นผมก็เสนอคนดูแล้วนี่ไงเฮีย มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยกูว่ากูอารมณ์ดีแล้วนะกูตื่นมามึงอยากให้กูงุนงิดอีกเนี่ยมึงจะเอากูไหมล่ะ ฮะตื่นมาจะให้ทำให้กูงุนงิดอีกแล้ว สองร้อยชั่วโมงไม่เอาค่อยไปทำ หลังปีใหม่นู่นอุ้ยไม่ใช่ หลังปีใหม่ไปแล้วไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหลังปีใหม่
พรุ่งนี้วันเสาร์แลกเงินสี่แสนแดกเหล้าดมเคลุ้นบอลทีมชาติปันสล็อตเต็มบบนอตะลูปปาก
<laughs> พรุ่งนี้วันเสาร์แลกเงินสี่แสนแดกเหล้าดมเคลุ้นบอลทีมชาติปั่นสล็อตเต็มระบบนอตะรูปปากโอ้คิดได้แต่แบบนั้นแหละ เฮียก็คิดได้แต่แบบนั้นกันแหละ อืม คิดแต่แบบนั้นแหละ ดูดิผมจะกินเลอ่ะ ผมเจอเขาผมนึกว่าแต่เลไอ้เฮียเปิดเข้าไปเนี่ยมึงดูดิคุณดูเจออะไรอ่ะ
ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นครับเอาที่มึงสบายใจเลยตะได้เงินละไงชิวเลยดิ
โอ้โห ไอ้ดุยเอาทิ้งดิ เล่น เล่นเฮีย โอ้ยอยากกินเลเฮียเปิดไปเป็นซากไก่เย็ดแม่
อย่าไปเชื่อมันนะครับคนดูไอ้เหี้ยนี้ปากตอแหลแถไปเรื่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัวลืมตีน
โอ้ อืม ผมคงลืมตีมอ่ะ ผมตื่นมาตาบวมตาแดง มีขีดข่วน เจ็บ ลืมตาแทบไม่ขึ้น ฝืนอาบน้ำ มาหน้า stream มาหาคนดู มาอธิบายให้คนดูฟัง เออผมผิดมากเองแหละ เข้าใจละ ผมผิด ผมผิดเองแหละ เข้าใจ อืม ต้องมีใครรักหรอก
ถ้าตามึงบอดมึงก็ซื้อใหม่ดิตั้มเคยกล่าวไว้เงินซื้อได้ทุกอย่าง
อืม โอ้โห ลุยเหี้ย มันไม่บอดมันอยู่ดีๆมันจะไปซื้อทำไมอ่ะ
อาร์แอล ไหมครับวันนี้หรือนอน
อาร์ แอล ไม่เอาจะเอา ระหว่าง อาร์ แอล กับ วัน วันบล็อกก็คือมีบล็อกเดียวคนดูจะเอาไหน มีให้เลือก มี อาร์ แอล กับ วันบล็อก เลือกเอา
แต่เองไม่ต้องลืมตานะเราพวกปกติเองก็เป็นวัวลืมตีนอยู่แล้ว
อืม ไม่ผมบอกไปแล้วว่าเกมผีอ่ะผมจะเล่นประมาณวันจันทร์เนาะวันจันทร์ โอ้อ่าวันจันทร์ครับแล้วก็จะ stream สี่สิบแปดชั่วโมงเริ่มแต่วันจันทร์ประมาณสามทุ่มไม่ก็สี่ทุ่ม แลกกับคนดู เออแลกกับคนดูก็ก็ก็ไม่ไม่ได้แลกกับคนดูหรอกก็คือแลกกับความรับผิดชอบที่เรามาสายวันนี้ เออแล้วทำให้คนดู fail ผมก็จะแสดงความรับผิดชอบอีกสองวัน
รอยดูที่มึงโดนก็มาจากไอ้ไทยก้าที่มันนอนข้างหลังมึงแหละ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตะมีเงินตะลืมตัว
อืม ผมจะโกหกทำไมถ้าผมบิดคนดูผมบิดตั้งแต่ร้อยชั่วโมงแล้วไม่เคยเชื่อใจกันเลยนี่ว่า
เมโสตระเมียเบียสัพพตระบะลงลิ้นสัพพตระมะบึงไต
ตั้งแต่ stream มาคนดูไม่เคยเชื่อใจผมเลย ผมเข้าใจแล้วว่าคนดูคิดกับผมแบบไหนผม get แล้วผมเข้าใจแล้วโอเคผมซีผม ผมผมผมรู้โอเค รู้เรื่องผมเข้าใจแล้วว่าคนดูคิดกับผมแบบนี้โอเค รู้เรื่อง โอ้โหไม่เคยเชื่อใจกันเลย
รบกวนพี่บอก happy birthday น้องหยกหน่อยครับ
บูฟังชัดดิ Happy Birthday ครับน้องโยกมีสุขมากร่างกายแรงครับ เสียดเฮ้ยเชียด เชียดทุกวันนี้ เชียดไม่ได้เครียดเรื่องงานไม่ได้เครียดเรื่องอะไร เครียดคนแค่นั้นตอบมาเอง
พี่นะไม่ครับทำไมผมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะ
ไม่เอาวันบล็อกจะเอาวัน
ไหนดูดิ
ไอซัดนี่ทำพูดออกแนวน้อยใจเดี๋ยวกูให้ไอว่านบ้องหูแม่งสักที
ไม่เห็น นี่ดูดิ ใครอะ
มันทำอะไรไม่รู้นะ ไม่ครับ
เล่นลวกลวกก็ได้อยากเห็นหมูตกใจหัวใจวายตาย
อุ้ยอุ้ย ไอ้มึงมาแชร์ให้กูดูหน่อยดิ เฮ้ยไม่ครับมันมีแนวนี้ด้วยว่ะอยากเล่นว่ะ เฮ้ยมันมีแนวนี้ด้วยคนดูดูไหมดูไหมดูไหม ที่น่าเล่นว่ะ แล้วมันเรามันมีเราเรามีลูกกับมันได้ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันที่น่าจะมีแล้ววันนี้
ไอ้เหี้ยมันทำไปเรื่อยจริงๆเนาะ One Block One Block ผมต้องเล่นเวอร์เวอร์ชันเก่าใช่ไหม
วันนี้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวปืนมาตีเหมือนเดิมไอ้เร็ววันนี้
One Block มามาเพื่อไม่การเสียเวลาผมต้องเล่นเวอร์เวอร์ชันเก่าใช่ไหมครับดู เพื่อน
ครับ
ไม่ครับเปิดยังเนี่ยตลอ
ก็วันนี้ไงเย็นเย็นเย็น
เอาก็วันนี้เนี่ยก็จริงโอ้ไม่เปิดเลยเหรอ
เปิดมันมีเกมไหนเปิดได้ล่ะเวลาเนี้ยมันไม่มีเกมไหนเปิด
ไอ้ตาเอ้ยทุเรศเกินมึงไม่สงสารเด็กนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตะมีอารมณ์กับตัวการ์ตูน
เอ้า อ๋อ
อยากเห็นเพื่อนเล่นเกมผีว่ะไอ้เหี้ยเวลานี้ด้วยเนาะเพื่อนเนาะ
อืม
มึงเล่นกับความรู้สึกคนดูแบบนี้หรอไอ้ชาติเปรตพอได้เงินแล้วเปลี่ยนไปนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัวลืมตีน
โอ้กูยังเกลียดคำนี้เลยค่ะไอ้คำว่าวัวลืมตีนน่ะกูเกลียดมากๆเลยนะ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกับวัวลืมตีนเนี่ย เป็นอะไรกับวัวลืมตีนน่ะ ภาคนี้สวย ทำไมไม่ค่อยเล่น จี ที เอ เลย จี ที เอ ผมเดี๋ยวผมเข้ากลับเดี๋ยววันเนี่ยผมไม่เดี๋ยวก็เล่นเนี่ยอีกสองวันเนี่ยเดี๋ยวผมก็เข้าไปดูน้องด้วย เนี่ย ภาคนี้มันไม่สวยหรอวะวันบล็อกเอ้ยวันบล็อกภาคนี้สวยปะ
อันนี้ได้อยู่พี่ได้อยู่แต่แต่ยากอยู่นะ
วันบล็อกอะนะ
ใช่เล่นได้อยู่
มึง เขาบอกว่า mod มันไม่สวยภาพไม่สวยเหี้ยอะไรของมันไม่รู้
สวย มอดเยอะ